ว่าใครเป็นคนที่ทำเจ้าท้อง เดี๋ยวพี่จะตัดหัวมันเองคอยดู
มันจะดีเหรอเพคะ
มันดีแน่ละ ไม่อยากบอกดีนะ
เราไปเต็มที่เขาสักวันเลย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหมดแล้ว เอาเบาก่อน อุ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ย ถวายบังคมพระเจ้าข้าองค์ราชบุตร โอ้โห ทาสีจับอะไรขนาดนี้ทารา ฝากเนื้อฝากตัวเป็นองครักษ์ด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว สักกลินนี่เดี๋ยวรอรอ
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวบอกเลย
รออะไรเรานั่นแหละ
รอรอรอ
เฮ้จะถ่อมตัวทำไม
สักครู่สักครู่ รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง
เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นแน่ๆเชื่อเราสิ เออ
อ้าวเชิญเลยพี่ยะค่ะพระองค์ท่าน ยอดรัก
ด้วย ใคร
เชิญเสด็จไปร้องเพลงเลยพี่ยะค่ะ แหม
คนละยอดกันแล้ว
เมื่อก่อนเป็นเด็กวัดนะเดี๋ยวนี้ อย่าลืมนะเพื่อน
อืม
กลับไปสร้างเมรุให้หลวงตาด้วย
เออ ดีนะตื่นไวอ่ะ มึงตื่นไว
เฮ้ยไปพูดกับเจ้าเขาได้ไง
อืม
เฮ้ยอะไร
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
โอ้ องค์ไหนองค์นี้
ไอ้นี่แน่เลยเฮ้ย
เฮ้ยมาไหว้เจ้าก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
องค์ราชบุตรเขยองค์นู้นทารา
อย่าเถียงดิ
จะไม่ต้องเถียงด้วย
เขายังไม่มา
รู้ได้ไง
เออน่ะมึงเชื่อกูเดียวแล้วจะบุญเขยอย่าเขามา
องค์นี้
ไม่ใช่
องค์ไหนวะ
มึงจะเถียงดิ
อ้าว
ใครเขาสั่งของอะไรเหรอ
ก็ที่ที่พังเหรอที่ไปซื้อใหม่เนี่ย
นี่รถรถ
โอ้ทำไมกล่องใหม่จัง
โดนชนเมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อสั่งมาใหม่เลย
เออ มึงมาส่งวันนี้เนี่ย
เออ
เฮ้ย นี่ใครสั่งมาเนี่ย โอ้โหมีรถส่วนตัวด้วย
มาแล้ว
ทรพีมาแล้วทรพีมาแล้วทรพีมาแล้วจ้าทรพีเนรคุณทรพีเนรคุณทรพีเนรคุณจ้า
โอ้โห พระเอกทรพี
ช่วงนี้เขาเชิญพบกับพระเอกนิสัยดีทรพีเนรคุณครับ
ทั้งชื่อนามสกุลยังน่าติดตาม
ออน ออนแม่หน่อยออนแม่หน่อย
ข้าพเจ้าไม่นึกเลยว่า
มาอีกแล้ว
เสียงคุ้นๆน่ะ
ข้าพเจ้าอุตส่าห์กบดานอยู่ในกล่องนี้ รถมะเขือยังจะขับชนข้าได้ ข้าช้ำใจยิ่งนัก
โอ้ไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ข้าพเจ้ารอดมาได้ ถือว่าเดชบุญของหลวงพ่อรวยแท้ๆ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
รูปร่างมึงหลวงพ่อไม่น่าคุ้มครองนะ
ทำไมกล้องไม่จับมาที่หน้าข้าเลย
โอ้โหรู้มุมกล้องอีกโน่นเขาถ่ายกล้องนู้นนู่น
ขวานู่น
นู่นอยู่เบอร์สองนู่น เล่นกล้องหน่อยสิ เฮ้ยเอาหน้าเล่นกล้องสิ
นี่นาอยู่นี่เห็นเป็นสนตีนเลย
เออดูดูนึกว่าติโป้
ถวายบังคมพระราชบุตรเคย
ใครอ่ะ
เฉลิมชัยหรือเปล่า
มาดูมาดุนเบิกฟ้านกกาจะกลับคืนรัง
มึงร้องเพลง
มึงนกร้องเพลงเลยเนี่ย
เฮ้ย
ถึงเวลาที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาประทับที่นี่
องค์ไหนของมึง
พระองค์ท่านนั่นแหละ
นี่
นู้นองค์นู้นองค์นู้น
นี่
พระองค์ท่านเสด็จมาทางยุทธชนละมาด
หายรำคาญ
เฮ้ยพอแล้ว
มานั่งได้แล้ว โอ้โห
กูอยากจะรู้จังกางเกงมึงเกาะอะไรไว้เนี่ย
ท่านก็ลองคิดดูสิว่า มันเกาะอะไรอยู่มันถึงไม่รั่ว
โอ้ยหมดสรรพคุณได้ดู
นั่งก่อนใจเย็น
ดีนะมาช่วย มา
บัดเดี๋ยวนี้
มา
เสนาอมาตย์ราชมุขมัคคมนตรีมาถึงแล้ว
ขมุขมอนใคร
ในปากเขาอมอะไรอยู่ป่ะ
นี่ฟาบาททรงพิจารณาเถิดทีคายุโกโหตุ
สัตว์เยอะเหลือเกิน
มาในเมื่อมาพร้อมกันแล้ว ธาดาเป็นคนแรกเลยเปิดฉลาก
พะยะค่ะ
มีคนจะรอปองพชน
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใจเย็นพี่หมี
เล่นหาเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจแต่คนนี้ก็ต้อง
พี่หมีนั่งลงก่อน
ด่าแม่งแต่ตลกเลย
ยังไม่
ไปดู
ยังไม่ถึงใจเขา
มึงแช่งเขา ไม่เห็น
ทารา ทารา เพื่อน
ไม่มีพะยะค่ะ
ของมัน
โธ่เฮ้ยไม่มีได้ไง
ไม่มีก็รอดไป
เอ้า มีได้ไงวะ
จะมีใจอย่างไร
โอ้โหมามาเป็นแก๊ง
เฮ้ย
อยู่ที่เจ้าใช่ไหม
เลยดิ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไอ้ยอด มีได้ไงวะ
มี
ไม่มีได้ไงเฮ้ยเอาไปเปลี่ยนแล้ว
ไอคนนี้เรียนไอคนนี้เรียนแบบเฉลิมชัยเหมือน
เส
ฮ่าฮ่า
ตายแล้วตายว่างไหมเบียร์
เหมือนจะมานะมาครึ่งเดียว
นี่นี่
ไม่มีลูกน้องทำไมอ่ะ
นี่หรือ
อยากลองเจอ
มัทุรสวาจาของท่าน
ไปสรรหาคำพูดมาจากไหน
สิ่งใดควรพูดสิ่งใดควรเจรจาก็ขอให้ออกจากปาก แต่ถ้าสิ่งใดไม่ควรพูดก็อย่าได้เอ่ยเป็นอันขาด
เขาเมื่อยหน้าบ้างไหมเนี่ย
เปรียบเจ้าแล้ว ท่านเปรียบเสมือนลิสีดวงที่จุกอยู่ในรูตูดท่าน
โอ้โห นี่นี่ผมเปรียบให้สูงกว่านั้นก็ได้
ยามใด ถ้ากูไม่ขมิบอย่าหลุด
เปรียบสวยงามเหลือเกิน
เปรียบเป็นอย่างอื่นก็ได้
ขอเดชะฝ่าบาท
ว่ายังไง
การครั้งนี้ เขาเป็นอะไรกันหรือ
ใจเย็นใจเย็น
รถไฟมา
ว่ายังไง
เอาใจข้าพเจ้าไม่ถูกหรอก
ว่าไงพี่เหลิม
จะขอเปิดฉลากในบัดนี้ ขอให้ฝ่าบาท ทรงพิจารณา
เฮ้ย อ๋อพี่เหลิมแสดงว่าพี่เหลิมคอแห้งแค่เนี่ย แล้วทำไมเฉลิมพี่พี่เหลิมต้องทำหน้าเออ เป็นไรพี่เหลิม อ๋อเล่นหน้าเล่นตาเหรอ
ทรงพิจารณาฉลากใบนี้ด้วยเถิด
กี่กลมแล้วเนี่ย
แล้วตัด สอง แล้วตัดสินใจ เปิดฉลาก เปิดฉลากดู ฉลาก แล้วจะเปิด ฉลาก
วันนี้แกฉลาดทั้งเนื้อเนี่ย
ดูฉลาก
โอ้โห
โอ้นี่เป็นไงเฉลิมชัยก็ต้องมีดนตรีประกอบตลอดเวลา
มองหาอะไรเหรอ
โอ้ยพิงฉากพิงฉาก
เป็นม่านเขาเหรอ
มันจะลม
ไม่
ไม่ เป็นอะไรของมึงวะเนี่ย
เออ
เสียง
โถป้า ป้าป๊อก
เออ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 
ป้าป๊อกมาทิ้งลูกกันนะเรือ
กลับต้องไปไหนเนี่ย
ก่อนเคยเห็น
พระพายเจ้าค่ะ ช่วยพาป้าป๊อกไปส่งนรกด้วยเถิด
ไอ้เบล
นรกไหน
เฮียกูยิ่งใจไม่ค่อยดีอยู่
เอาละเริ่มใจไม่ดีแล้ว
พระพายเจ้าค่ะพัดขึ้นไปก่อน
มึงจะพาเข้าไปนรกแล้วไงบ้าเปล่า
นรก ไม่ต้องกลัวหรอกนรกเขาไม่รับปลา
เฮ้ย
เต็ม
ใครอยู่วะ
ฮะ
ฮะอะไร
คุณพระช่วย
เฮ้ยอะไรตีหรือไง อะไร
ลำเลื้อยๆเนี่ยมึงเนี่ย
ให้รำคาญ
นึกว่าลำ ลำให้พระ
โอ้โหเดินหลุดมาแล้วพี่หมี
ชุดเกาะไม่อยู่แล้วพี่เจ้าค่ะ
คนแต่งตัวแต่งไงวะเนี่ย
ไปเถิด
ไม่มีหรอ
ณเบื้องหน้าศาลาลูกคุณ
มึงพูดเลยได้ไหมไม่ต้องมาลำพบทแล้ว
ท่านจงไปรอข้าอยู่ที่โน่น เจ้ารู้ไหม
ตีสามมั่งเลิกเนี่ย
มันไม่ใช่วิสัยทัศน์ของผู้เป็นพ่อดอก พ่อจะอิ่ม ลูกจะอด
เรื่องอะไรของมึงเนี่ย
ท่านสบประมาทข้ากันหรือ
ว่าวีรเสนโคชสิงห์แน่เลย
ทหาร
ฮะ
เอาตาคนนั้นไปตัดลิ้น
เฮ้ย
เขาเงียบเขาไปเถอะ
ไม่รู้เป็นไรเกียรติตลกเหลือเกิน งานหน้ากูไม่มาแล้ว
มึงแต่งตัวไม่ถูกตาเขาอ่ะ
เขาขอเพลงมา
เพลงอะไร
รักมาห้าปีอะ
รักมาก่อนใคร
เต้นด้วย
ถึงช้าไป
มาครับทุกปี
ต้อง รับใจอย่างแน่นอนถึงจะไปขอเธอ
ใครเฉลิมชัยมาหรือเปล่าเนี่ย
ให้รอ ไว้ก่อน อ๋อ
เออ ร้องรักมาห้าปีท่าเต้นติงนังๆว่ะ
และนาดไม่เข้ากับกูเลย ไปเถิด
คนต่อไป สักกริน
นะ
เออพระเจ้าค่ะ
กูต้องกลับไปดูลูกที่โรงพยาบาลนี้ เลยไปเปิด
ลูกอยู่โรงพยาบาลเหรอ
ครับ
มัน แล้วเมียอยู่ไหน
อยู่กับยามมังเอีย
มึงด่าใครอ่ะ
อยู่กับยามมังเนี่ย รีบเปิดเถอะ
กระหม่อมเปิดเลยนะพระเจ้าค่ะ
เปิดเลยเดี๋ยวคนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย มึงเหรอ เมื่อเปิดฉลากใจสั่นรัวเพราะความเป็นผัว คือผม
หมดปัญญา ไม่น่าอาจนิยม มึงทำให้สม นิสัย เลิกเถอะครับ
ขยันเนาะ
กับเถิดแม่
ไอเนี่ยขาดใจตายไปเลย
ถ้าคืน เล่นต่อบิ๊กตาย
เสียงปรบมือครับพี่น้อง หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ สุดยอดครับ ดาวตลกน้องเบล เจ้าของวันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ก่อนจะลาขอเอาสัญญา ว่า พบรัก อยู่ใกล้กัน เดียวเดียว กิริยาท่าทางและวาจาใดไม่สุภาพของตามประธานอภัยด้วยครับเป็นเพียงการแสดงของเรา ชาวคณะศรราม น้ำเพชรนะขออนุญาตเดินทางกลับบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลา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 โซลาโคลา ลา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 เพชร ขอลาสวัสดีสวัสดีครับทุกท่านครับผม เฮ้ สมานโชว์
สำหรับค่ำคืนวันนี้ก็คงหมดเวลานะครับจาก